สวัสดีครับ อันนี้ทีมงานของเรานะครับนี่ทีมงานครับ วันนี้จะมาตัดขนุนครับ ไปแปรรูปครับ
น้ำน้ำมันไหลแล้ว
นี่อ่านี่ครับทีมงานครับ เออ
น้ำมันไหลออก
ตัด แล้ว นี่ครับทีมงานของเราครับ โอ้ ยกขึ้นดูซิมันใหญ่จริงหรือเปล่า เออนี่ครับดูทีมงานของเราครับ ลูกแรกครับนี่
ลูกที่สอง
เออ
หนึ่งลูก
นี่นี่นี่เห็นไหมทีมงานเรา เสื้อคล้ายๆกันนะครับ ดูสีเสื้อด้วยทีมงานของเราครับ เออครับไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆมีเวลาเยอะ
ได้เลยนี่
เอ อ เอาขึ้นมาหน่อยก็ได้ใส่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งสูงๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งเออใส่สูง
อืมเอาออกเลย
นั่นใส่สูงขึ้นมาหน่อยเออนั่นแหละโอเค
แล้วดูใส่ตีนเลย
นี่ละครับ
นั่นเจ้าตัว
อ่า
มันยอด
ระวังระวังยางระวังยาง อ้าวตัดเดินหาค่อยเดินใจเย็นแล้วยังยังยังเอาลูกสวยหน่อยดิหาลูกสวยลูกขี้เหร่เราไม่เอา นี่นี่ <laughs> เอาลูกขี้เหร่เอาเอาไปแปรรูปแล้วครับไปแกะขายครับกล่องละยี่สิบบาทครับกล่องละยี่สิบบาทอ่าอันนี้นี่สุกแล้วดูดูใบก็รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักครู่นะเดี๋ยวนี่นี่ใบครับการเห็นใบมันนี่ครับใบมันจะถัดใบแล้วครับเป็นเหลืองนะครับเลย
ครึ่งครึ่งใบ
นั่นแหละครับอ่าข้างบนเอออันนั้นเลยข้อไปหน่อยนึงนั่นแหละครับ นี่ครับนี่ ครับ ผมนะครับดูนี่ครับ อ่าพี่เบนโชว์หน่อย คนต่อไปโชว์คนเดียวไม่ได้ต้องหลายคนมาหลายคนต้องมีหลายคนโชว์เออเดินหาก่อนเดินหาใจเย็นก่อนเดินค่อยๆฝั่งนู้นก็มีเอาไกลนู้นก็ได้นู่นนู่นนู่น
เอาทั้งหมดเหรอ
เอาทางไหนก็ได้ที่มันลูกใหญ่ๆที่สวยเอาที่มันที่สวยเดินก่อนใจเย็น
ต้นหนาจะลงมัน
มันเยอะแยะ
ต้นหนาจะ
เออนี่ครับดูสีเสื้อทีมงานเราครับสีเสื้อ
ได้กี่ได้กี่
<laughs> เออนักการมาแล้วครับดูทีมงานสีเสื้อครับดูสีเสื้อทีมงานครับ อืม
ว่าได้กี่น้อย น้อย
ดูดูดูครับดู สุกก็ยังดูให้ดีก่อนนะต้องต้องรีบใจเย็นมันมีหลายต้นอยู่ ดูให้ดีก่อน เฮ้ยมันอันมันสูงอันเคาะดูก่อนดูดูดูตาก่อนดูตาก่อนเฮ้ยไอ้นี่ลองเอาเอาเอากีหน่อยพี่ใหญ่กีหน่อยดิ
อันนี้
เออลูกกีลูกใหญ่ดูสิอันนี้ลูกใหญ่มากเลยตรงนี้คล้ายๆลูกตามันก็ใหญ่แล้วครับคล้ายจะสุกครับมีสองลูกครับเอาเอากรีดกรีดตรงตรงขั้วมันหน่อยดิกรีดขั้วหน่อยเออว่ามันสุกหรือยังกรีดหน่อยนึงนะดูดูยางมันเออเอาแป๊บหนึ่งพอมันจะมียางไหมกรีดก่อนดูมียางไหม โอ้นี่เป็นนี่นี่นี่เขาเรียกว่าเป็นน้ำนมโอเคตัดได้อย่างนี้ครับอันนี้ตัดได้คุณสุชาติเขาบอกให้ตัดได้ครับอย่างนี้เป็นน้ำนมโอเค
โอ้
<laughs> ว่ามันหนักแล้วโอ้ไม่พอกัน <laughs> อ่านี่แหละครับเออ โอ้ยระวังยางยางเสือๆยางเยอะนะเพราะว่ามันมันเห็นเอามาก่อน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 เออยางเยอะยางเยอะเออยางเยอะยางเยอะครับ ไอ้ลูกที ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดินฝั่งนู้นใจเย็น เออครับไอ้สักลูกหนึ่งที ครับเราจะการแปรลูกแล้วครับผม เออเอาไปอีกลูกหนึ่งครับไม่ต้องรีบใจเย็นครับใจเย็นๆทีมงานของเรา ครับทีมงานครับทีมงาน ต่อยังเหลือต้นหนึ่งนี่เฮ้ยไอ้ไอ้นี่นะมีต้นหนึ่งแล้วดูดูเห็นไม่เห็นเห็นอยู่ มีมียังไม่ตายนี่นี่ตัวนี้ต้นสตอต้นนี้ต้นนี้เสือนี่นี่นี่เอาเอาหญ้าก่อนได้หญ้าดึงหญ้าก่อนแล้วเปิดน้ำเขาเลยนี่ยังไม่ตายสตอต้นยังไม่ตายนี่นี่นะมาดูแลให้หน่อยนี่ต้นสตอเนี่ยมึงดูดูถอดหญ้าดูสิจะเห็นต้นสตอนะครับมาปลูกไว้ไม่ตายครับไม่ตาย นี่ครับนี่ครับต้นสตอครับปลูก ครับมดไอ้มันกินแห้งแล้งเขายังผ่านเขายังไม่ให้เราตายเออเอาหญ้าเออยังยังไม่ตายครับนี่ครับสตอต้นนี้ยังไม่ตายครับสตอต้นนี้นี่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 ครับสตอ
ไม่ได้ดูแล
อ่าครับของฝากจากโคไอ นครศรีธรรมราชนะครับที่ผมลงคลิปแต่ก่อนนี่ครับ ยังเหลือต้นหนึ่งครับมันยังเหลือครับ <laughs> เออยังเหลือครับผมนึกว่าจะไปไม่รอดซะแล้วยังเหลือครับยังเหลือนี่นี่นี่ครับนี่เห็นไหมครับสวยงามครับสวยงามครับนี่ให้ดูเห็นครับว่าเขายังไม่ตายครับ
เวลาว่าอุตส่าห์ปลูกต้นนี้ครับชื่อใส
นี่แหละมันหลายต้นอยู่มันตายเหลือต้นนี้ต้นเดียวมันแรงไงขอบคุณที่ยังเหลือให้เรา อ่าเรียกลูกใหญ่ไม่ต้องรีบพี่ใหญ่ไม่ต้องรีบ
มันมันมันหลายเด้
เออเอาเอาลูกเดียวลูกสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่ามีรถใส่รถเก๋งใส่ไปไม่ได้หรอกใส่ได้หน่อยเดียว
หาเมืองทางผลก่อน
เออเอาเดินไปเดินเดินเดินหาก่อนเดินหาก่อนใจเย็นเย็นเดินหาก่อน
มันมันหลายเด้
อืมเพราะรถเก๋งมันใส่เยอะไม่ได้ครับมัน
รถตู้รถตู้
อืม
ตู้รถตู้
อันนี้
เอาไหมป่ะ
มันยังไม่สุกนะ อันนี้หาก่อนหาก่อนมันเยอะอยู่มันหาก่อนหาก่อนหาที่สวยงามๆหน่อยหางามๆหน่อยดิ
นี่นี่เมาสำคัญ
เออมันเน่าเออเน่าปล่อยไม่มีใครมาดูแลงั้นแหละไม่มีคนมาดูไม่คนมีกระตามันปล่อยให้มันสุกคาต้น อย่างนี้แหละครับ เอาลูกกลมๆที่สวยหน่อย
เอา
เออไม่เชื่อลาครับ ตัดทิ้งครับเอาที่มันไม่ดีเราตัดทิ้งออกไป
เอา
อันนี้ก็ตัดทิ้งไปตัดสูงๆเลยเออตัดกว้างๆเลยตึกนี่ นู่นอีกลูกหนึ่งดอนอยู่นู่น เออเอาเอาโยนไปไกลห่างแล้วเพราะมันเชี่ยอะไรโยนออกห่างจากของเรา เออ เออตัดตั้งหลายลูกแล้วครับเอาตัดใกล้ๆไปเลยตัดเออนั่นแหละทิ้งไปเลยอันนี้เป็นเออ นี่ครับโอ้โหหลายลูกแล้วตัดอีกตัดให้หมดที่มันที่มันเสียนะตัดให้หมดอย่าให้เหลือไว้ครับตัดให้หมดครับ หรือโอกาสเราตัดเล็ก นี่แหละครับ หมดได้ยังอะไรที่มันเหี่ยวๆจะตัดอีกข้างล่างข้างล่างเสียไหม
ข้างล่างกินได้
กินได้ เอาไปทำกินไปทำซุปกินเอาไปทำซุปเอออะไรกินได้ไปทำซุปไปซุปทำซุปได้
อันนั้นก็กินได้
อืม
นี่สุก
เออ
เอาไปหันละ
เออเอาไปอะไรที่เอาไปซุปเอาซุปไป
อันนั้นก็ตัด
อันนี้มันเสียตัดทิ้งออกมาอย่าให้มันเหลือ เสียไหมเสียอันนี้เห็นไหมครับต้นนี้ตั้งห้าหกลูกแล้วครับไม่ดูแล
อันนั้นไว้ก่อน
อันนั้นยังไม่สุกอันนั้นอยู่ดีอยู่เออดูดีอยู่
เจ้าไปขาย
โอเคดิ